สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมได้ออกเดินทางจากสะพานสลานวิถีที่อ่าวประจวบ ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี หกเจ็ด เพื่อไปต่อที่หาดนวกรครับ ผมได้เลี้ยวฝาตรงโค้งกองบินที่ ห้า ตาม จี พี เอส นำทางครับ ที่เห็นต้นทางนั้นคือกองบินที่ห้า เลยกองบินที่ห้ามานิดเดียว ผมก็มาเจอกับวัดเกาะหลัก จึงแวะเที่ยว เพราะได้ยินชื่อวัดเกาะหลักนี้มานานแล้ว เพราะมีเกจิดังสององค์ คือหลวงพ่อเปี่ยมกับหลวงพ่อเกต ทางเข้าวัดจุดแรกจากกองบินที่ห้ามาแค่นิดเดียวก็จะมาถึงวัดเกาะหลักแล้วล่ะครับ ซุ้มประตูถัดมาริมถนนหน้าวัด ป้ายเก่าวัดเกาะหลัก นี่ก็ซุ้มประตูริมถนนหน้าวัดถัดมา ที่วัดเกาะหลักนี้ก็มีสถาบันพลังจิตตานุภาพของท่านอาจารย์วิริยังด้วย มุมถนนตรงด้านข้างพระอุโบสถมีป้ายชื่อวัดอันใหญ่และถนนหน้าวัด ซอยไปชายหาด ถนนไปศาลากลางจังหวัดประจวบ เรามาเริ่มทางเข้าวัดประตูแรกจากกองบินที่ห้า เราก็จะเห็นพระวิหารหลวงพ่อเปี่ยม ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นป้ายวัดเกาะหลักตั้งอยู่ภายในวัดข้างศาลา ที่จำหน่ายวัตถุมงคล ด้านหน้าพระวิหารมีป้ายบอกทางไปพระอุโบสถ แผนที่ของวัดเกาะหลัก ค้องและสิงห์หน้าวิหาร ซุ้มหน้าบานของพระวิหาร เข้ามาภายในวิหารซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาบูชากราบนมัสการบูรพาจารย์ของวัดเกาะหลักมีหลวงพ่อเปี่ยมอยู่ด้านหน้าเลย ด้านข้างทางขวามือเรามีรูปเหมือนหลวงพ่อเกต หลวงพ่อเกตมีฉายาว่าจิตตสาโล มีตำแหน่งพระสุทธาจารคุณ และเป็นเจ้าคณะจังหวัดประจวบ และวัดเกาะหลักนี้ก็ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงในสมัยของท่านด้วยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า และพระอุปัชฌาย์จ้อย ด้านข้างทางซ้ายมือเรามีพระสุเมธีวรคุณหรือหลวงพ่อโอและพระครูสุทธาจารย์คุณหรือหลวงพ่ออ่ำ ด้านในสุดของพระวิหารมีพระประธานและรูปเหมือนของหลวงพ่อเปี่ยมทั้งด้านขวามือและด้านซ้ายมือรูปเหมือนทางขวามือเราเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเปี่ยมมีฉายาว่าจันทโชโตมีตำแหน่งพระสุเมธีวรคุณและเป็นเจ้าคณะจังหวัดประจวบอีกด้วยและเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเกศด้วย ด้านข้างภายในวิหารทางซ้ายมือเรามีโต๊ะหมู่บูชาเจ้าแม่กวนอิม ฝั่งตรงข้ามเจ้าแม่กวนอิมมีที่บูชาเจ้าไข่เด็กวัดเจดีย์ ด้านหน้านอกวิหารมีกองและฆ้องให้ผู้ที่มานมัสการบูรพาจารย์แห่งวัดเกาะหลักได้ตีเพื่อเป็นพลังใจและมีความสุขใจที่ได้ทำสิ่งดีๆด้านข้างทางขวามือเราของพระวิหาร ซุ้มหน้าบันของพระวิหารด้านขวามือเรา ศาลาด้านข้างพระวิหารด้านซ้ายมือเราและซุ้มหน้าบันของพระวิหารด้านซ้ายมือเรา ศาลาด้านข้างพระวิหารด้านซ้ายมือเรา ภายในศาลามีพระพุทธรูป ท่านท้าววิรุฬหก มีพระพรหมมีพระพิฆเนศมีพระฤาษีสององค์และมีพระพุทธชินราช กุฏิพระด้านข้างศาลา ด้านหลังพระวิหารมีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเปี่ยมแห่งวัดเกาะหลักหน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้าเก้า เมตร บริเวณรอบๆด้านหลังของพระวิหาร หน้าบันด้านหลังของพระวิหาร เห็นดอกไม้และมุมที่สวยดี ภายในวัดมีผู้ดูแลจึงสะอาดสะอ้าน เห็นแล้วรู้สึกสบายใจมาก ซุ้มประตูด้านในวัด ด้านข้างซุ้มมีวิหารของหลวงพ่อเกศ ฝั่งตรงข้ามวิหารหลวงพ่อเกศ ทัศนียภาพภายในวัดเกาะหลัก ความสงบร่มเย็นและเป็นระเบียบเรียบร้อย ซุ้มประตูทางเข้าวัดใกล้พระอุโบสถ บริเวณใกล้พระอุโบสถ ก่อนถึงพระอุโบสถมีศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์วัดเกาะหลัก พื้นที่ร่มเย็นตรงข้ามหน้าพระอุโบสถ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ ด้านข้างพระอุโบสถด้านซ้ายมือเรา ด้านข้างพระอุโบสถด้านซ้ายมือเรา มาดูห้องน้ำของวัดเกาะหลักว่าอยู่ตรงไหน ห้องน้ำอยู่ด้านหลังป้ายวัดเกาะหลัก เข้าไปทางด้านข้างศาลาที่จำหน่ายวัตถุมงคลก็จะเห็น เมื่อเดินเข้ามาก็จะเห็นห้องน้ำสำหรับคนพิเศษ เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำแบบชักโครกมีหลายห้อง ทั้งโถปัสสาวะ และซิงค์ล้างหน้าล้างมือ พร้อมกระจก มีห้องสำหรับอาบน้ำให้ด้วย และผมก็มีภาพทุ่งรวงทองยามเช้า และลมหนาวครั้งแรกของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกเจ็ด ที่บ้านวังจันทร์ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีมาฝากครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามให้หน่อยครับ หรือ search คำว่าค่ำไหนนอนวัด เมื่อเข้าไปดูแล้ว ถ้าจะดูรายการอื่นที่ผมได้ลงไว้ ให้กดที่รูปภาพของผม Lung Tidkondindaeng มือใหม่หัดทำครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้อยู่ใกล้คนดีๆ มีโชคมีลาภ ได้ร่ำได้รวยกันทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย